สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วาจะขึ้นเขานะคะ และอีกลูกหนึ่งน่าจะไกลจากบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะที่ขับมา ก็ว่าจะขับเรื่อยๆขับเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้อาจจะไปโผล่ที่น้องตรีกับป้าก้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเขากันเลยดีกว่า ทางปูนไปกันเลย นี้มากับ I am จ๋าฝากช่องน้องสาวด้วยนะคะสไตลิสต์ พักจากสไตลิสต์เสื้อผ้ากองละคร มาเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ นางมาอยู่นี่ประมาณ 54 วันนะคะ ดูซิ54 วันนางได้เห็ดอะไรบ้าง
ค่ะเข้าแต่เห็ดค่ะทุกคน
<laughs> กลับไปก็ไปลุยงานละครต่อค่ะ ถ้าใครเคยดูเรื่อง อะไรนะ โดมกับพลอยเชอร์มานเรื่องอะไร
โอ้ยเล่นตั้งหลายเรื่อง
โดมกับพลอยเชอร์มานเรื่องอะไรนะ
ฮะ
โดมกับพลอยเชอร์มานเรื่องอะไร
โอ้ลืมแล้วอ่ะ
ที่วิ่งหลบตุ๊กตุ๊กตอนนางเอกนั่งตุ๊กตุ๊กนะคะนางโดดหลบหัวฟูฟูนั่นแหละค่ะ
เล่นตั้งหลายเรื่อง
<laughs> แล้ว
ณเดชน์ไง
ก็ยาย่าเอ้ยไม่ใช่ยาย่าณเดชน์นะคะ
ยาย่ากับแมท
ยาย่ากับเอ้ยณเดชน์กับแมทนะคะ
เออใช่ณเดชน์
อีกเรื่องหนึ่งนะคะอุ้ยหลายเรื่องเหมือนกัน แล้วก็มิวสิกวิดีโอ
เฮ้ยเหมือน
ก็
เล่นไปแล้ว
มีเหมือนกันนะคะ
เข้าป่านี้ไหมคะคุณ
โอเค
เขาฉากเฉพาะตอนที่
ต่อ
เขาไม่มีเอ็กต้าค่ะ
<laughs>
ประหยัด
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นดาราดังนะคะคนนี้ <laughs> ดาราดังในการเข้าป่า
มาค่ะคุณ
<laughs> ไปค่ะ นี่เป็นทางคนเดินนี่นะ
เออเหมือน
ขอหวังว่าเราคงจะได้เจอเห็ดหรือว่าเจอบลูเบอรี่บ้างนะคะ
สาธุสาธุ
ค่ะ ไปกันเลยจ้าโอ้ตุ๊กมาตรงนี้ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก มาตรงนี้ค่ะ เห็ดเหลืองนะคะ
เยอะเลยเหรอพี่วาเก็บเลย เดี๋ยวจะดูข้างบน เฮ้ยเจอแล้วค่ะ
อุ้ย
ฉันก็เจอแล้ว มาปุ๊บเจอ
ตั้งดีๆนะคะ เพราะว่า อันนี้ว่าจะเอาไปตาก ทำน้ำพริกนะคะ ว่ามีออเดอร์น้ำพริกนะคะ น้ำพริกเห็ดเบคอน
เยอะไหม
อ่ะ
อุ้ย
จ๋า
ดงนี้จ้าดงนี้จ้า
อุ้ย
ดงเลยเนี่ย
ตุ๊ก เก็บนี่นะ
เอาไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวจะไปเอา
เอาไว้ตรงนั้นก่อนมันวะ เพราะป่านี้วาไม่เคยเข้าเหมือนกันนะคะเนี่ย
จะเอาไปทำน้ำพริกเผานะคะ อร่อยมากค่ะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยว เอากลับประเทศไทยด้วยนะคะ
ไปต่อจ้า
นี่ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตาแกะ
โอ้สวยค่ะสวยสวยสวย
เหลื่อม
คิดว่าป่านี้
มดอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่เคยมีคนเข้ามานะ อาจจะไม่เป็นแถวยาวเท่าไหร่นะคะแต่ว่า สวยเด้อ
ทำไมมันมีมดเยอะจังเลยพี่วา
ไอก็ไม่รู้นะคะ
โอ้แต่ว่า สีขามันสวยๆมากเลยค่ะทุกคน แต่มันสวยมากมันหนามาก แถวนี้ แถวนี้ก็มี อันนี้สวยๆตรงนี้ ดอกนี้ตอนนี้สวยมาก
อาจจะดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะ
แต่ว่าภูผามันแบบ อุดมสมบูรณ์นะพี่วา
อือหือ
ขา
กองนี้โอเคเลยค่ะดอกงามๆเลยจ้ะ
เดี๋ยวปาไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะทุกคน เพราะว่า เห็นมากันสองคนก็ต้องแบบรีบๆเก็บเลยนะ
<laughs> รีบเก็บเลยเหรอ
รีบๆเก็บ
รีบเลยเหรอ
เพราะว่าเราก็กลัวเจอ
อย่า
เราก็
เอ่ย
เหมือนรีบๆเก็บไงเราจะได้ไปต่อที่อื่นเพราะวันนี้เราต้องไปหลายที่
ใช่
ก็อยากได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเห็นได้เก็บแล้วก็โห
ไปต่อข้างบนจ้ะ
ชอบ ชอบ
เข้ามาก็เจอ
นี่เป็นหย่อมๆเนาะเฮ้ยตรงนี้ดีเยอะๆ
ใช่ ฮะ
เยอะอยู่เก็บไป เฮ้ยมีเห็ดหนังแกะด้วยอ่ะ เอาไหมอ่ะ
มัน ถ้าเอาแล้วมันจะเต็มถังไวมากเลยนะ
ไม่เอาเนาะ
ใช่
มด เอาเหรอ เกิดว่าไม่เอาไง
เอาถ้าเห็นหนังแกะอังติดว่า เอ้ย
หนังไก่ใช่ไหม
อุ้ย แตก
เอาไปผัดกะเพราเนาะ
ใช่
กินผัดกะเพรา
ไม่แตก แตก แตก แตก
มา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 
ไปต่อ มาเก็บเห็ดขาลายหน่อยนะ ปึ๊บ อุ้ย เดี๋ยวนะคะ มดเยอะมากเลยป่าเนี่ย ขอตัดนิดนึง อุ๊บ มดมาก มดเยอะนะคะ มดหลายหลาย ว่าค่อยไปตัดอันนี้ออก พอได้ค่ะ ฮะ ไปต่อจ้า เจอเห็ดขาลายดอกหนึ่งนะคะ ป่านี้เห็ดขาลายนะเนี่ยตุก เอ๊ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันขอแย่งอาหารเธอหน่อย นางบอกมาแย่งอาหารฉันทำไม โอ้ย ว่าต้องตัดออกนะคะ เพราะจะเอาแค่ขาเขากิน เดี๋ยวเขาไปต้ม ได้ สั้น ไปต่อจ้ะ เจอดอกหนึ่งก็เอา
ได้
เห็ดหนังไก่
มา ไม่ค่อยสวยนะ
ป่านี้แห้งๆ
อืมมันจะต้อง มันจะออกไปนะคะ
อึบอึบ โอ้โห ป่า
ตอนแรกนึกว่าเล็ก ไม่เล็กหรือ
เห็ดหนังไก่
ใหญ่อยู่นะเนี่ย
เห็ดหนังไก่ค่ะ แล้วก็พอเอาได้อยู่ เอาแค่อัน
เรา หานะคะอีกแล้วว่า
พอกินเนาะ
ในเล็บเราไม่ทันคม หาเองหาเอง มันเปียกมันไม่เหมือน เงาะมันแยะเนาะ
กระปุกลูกกระปุกลูก
โอ้ยแต่เห็ดหนังไก่กำลังเล็กๆน่ารักอยู่เด้อ
กำลังอร่อย
อืมปลูกประมาณนี้ใช่ไหม
เล็กๆเนี่ยกำลังอร่อยกำลังขึ้น
ทำไม
น่าจะ
ร่องรอยมันเหมือนว่าคนมาเก็บแล้ว ใช่ป่ามีคนมาป่าแล้วอ่ะ
<laughs> คนแถวนี้ละมั้ง โอ้ยอันนี้ มาหาบลูเบอรี่ ด้วยนะคะ <laughs> แต่ เราไม่เห็นบลูเบอรี่เราเห็นเห็ดก่อนเราก็เลยต้องคว้าเห็ดก่อนค่ะ โอ้มันกำลังเล็กๆมันกำลังจะขึ้นตก อันนี้มันเล็กนะคะ โอ้อันนี้ใหญ่อยู่ อันนี้เน่านะคะว่าไม่เอา คือตอนนี้ ตอนนี้ร้อนมากเลยบอกตรงๆ <laughs> ร้อนสุดๆอุ้ย เออ <laughs> เปล่า เดี๋ยวให้ แมงมุมขยุมหลังคา แมวกินปลาฉันไม่เอา ฉันไม่อยู่ใกล้เธอ เห็นไหมคะ <laughs> ให้ดูแมงมุมก็มี เยอะมากในป่า เดี๋ยวไปต่อเลยจ้า
ไม่มีแล้วเพราะว่ามีคนมาเดิน ก่อนหน้าเราเก็บ เรามาเก็บต่อกับเขาอะค่ะ
เอ้ย คุณหนูบลูเหรอคะเดินมาตรงนี้ฉันก็เจอ กอใหญ่ ตรงนี้จ้า ก็โอเคนะ กอใหญ่ๆ ไปค่ะ ไปต่อจ้า บรรยากาศ วันนี้แดดดีนะคะ นึกว่าจะไม่มีแดดแล้วนะคะวันนี้เพราะว่าดูอากาศแล้วมันดู โอ้เหมือนฝนตก ฝนตกทุกวันจนเบื่อแล้วค่ะ วันนี้โชคดีหน่อยที่ได้แดด เหงื่อออกแล้วตอนนี้คือ ได้ขึ้นเขาสบายใจเลย เดี๋ยวไปเลย ไปดีกว่าค่ะ เดินลงเขาแล้วนะคะเพราะว่าเขานี้มีน้อยไม่ค่อยเยอะนะคะ มันไม่ว้าว อ้าว มันไม่ว้าวจ้า อย่ากลิ้งมาหาชนะ ตุกตา เธอกลิ้งมานี่ฉัน นู่นลงล่างเลยนะ
ไม่กลิ้งอยู่แล้วมันแข็งแรง <laughs>
ทางดีๆก็ไม่เดินมาเดินทำอะไรทางนี้
นี่แหละทางลัด ไม่งั้นเลยยังก็ต้องเดินอ้อมเด้อ อู้สวยจังเลย หญ้าสวยสวย
<laughs> ย่าฉันไปอยู่ตรงนั้นนะมิดหัวฉันแน่นอน
หญ้าสูงมาก
หญ้านี้นะคะ คือฉันไปอยู่นี่คือมิดแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง
ถ่ายรูปให้หน่อยสิ อ่ะมือหนึ่งถ่าย
โอ้ยพากันลงแล้วค่ะสองสี สองสีพี่น้อง โอ้ ว้าวว้าว
ทำไมไม่เห็นเห็ดเลย
เกือบเกือบ อุ้ยเห็นโดเดี๋ยวว่าเห็นต้นนี้สวยสวย
เฮ้ยยังต้องไปทางโน้นว่ะทางนี้มันชัน
อ๋อ นี่เป็นต้นบลูเบอรี่นะคะนางกำลังจะขึ้นหรือนางกำลังจะตาย
อ้าวเหรอ
เออสีแดงสวยจังเลย
เออ
ต้นแดงแดงค่ะ
นึกว่ากินได้โถ
<laughs> โอ้เขานั่งพักก่อนค่ะ เหนื่อยจ้า
ต้นบลูเบอรี่น่าจะเพิ่งเกิด
นั่งก่อนเด้อ ขอนั่งพักแป๊บนะคะเหนื่อย ร้อนร้อนมากเลย ตอนนี้ร้อน ร้อนจริงๆ แดดดีมากนอร์เวย์ตอนนี้ กำลังจะลงเดี๋ยวจะลองไปหาเขาอื่นนะคะ ดูว่ามี <coughs> เห็ดคันตาเรนไหม แล้วก็มี ถ้ามี steinsopp ก็อยากได้ steinsopp แล้วก็อยากได้บลูเบอรี่ด้วยค่ะ เพราะว่าจะเก็บบลูเบอรี่เพราะว่า มีพี่ที่อยู่พี่หวานนะคะ แกอยู่มอมอยู่ที่เดียวกับน้องตรี แกบอกว่า เขาจะเอาบลูเบอรี่60โล60โล อันนี้ยังไม่ได้สักลูกเลยนะคะบลูเบอรี่หาไม่เจอ มันจะได้ไหมอ่ะ สู้ๆค่ะ จะสู้ๆโอ้ แต่ขึ้นค่ะปีนเขาเยอะๆแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ เหนื่อย จุดชมวิวค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวว่าลงมาแล้วว่าลงแล้วค่ะ หลังจากเดินทาง ขึ้นเขา เหนื่อยแล้วนะคะ ก็จะมา พักกินข้าวก่อนสักแป๊บนึง เดี๋ยวจะไปต่อกันนะคะ
ไม่ได้เอาน้ำพริกมาหรอ
เอามาสิคะ
ไม่ได้เอามา
อยู่ในนี้
ไม่มี
มีสิ
เซ็ง
จริงดิ
คุณไม่ได้เอามาค่ะ
อะไรวะ
ไปค่ะสางเคาะ ขาดน้ำพริกยายมะไม่ได้นะเนี่ย อู้
นี่เลยค่ะ
ค่ะมือเลยค่ะน่าจะดีสุด
<laughs> อะไรอ่ะ ฉันไม่ได้เอาน้ำพริกมาเหรอ
เออ
ไม่ได้เอาน้ำพริกยายมัดมาเลย แป้งวาว
จบค่ะ
จบค่ะ กินอย่างนี้ละค่ะ ไม่ต้องกินน้ำพริกยายมัดก็ได้ค่ะ ค่อยกลับไปกินบ้าน
เบิร์ด ไม่ได้อัด ดูได้ เต็ม
ไม่ได้อัดเลย
<laughs> ตั้งนานนะ อ่ะนี่ไงมา วิธีปั้นข้าวจมข้าวค่ะ ทำอะไรนะ
หันกล้องก็ได้
อ๋อก็เห็น
กินข้าวแบบบ้านๆนะคะ อันนี้ถือว่าโชคดีแล้วเนี่ย ตอนอยู่ตอนเด็กอะ่ะ ไม่มีอะไรกิน ตำน้ำพริก กระเทียม แล้วก็ชูรสเกลือแค่นี้ค่ะ เอาห่อไป เมืองไทย เอ้ยห่อไปเข้าป่ากับป้าไปเก็บผักนะคะ พอเหนื่อยๆก็จะคลุกข้าวอุ้ย แล้วก็จะกินแบบนี้เลย แต่อันนี้ไก่ค่ะ คิดถึงสมัยเด็กๆ สมัยเด็กๆไม่ค่อยได้มีอะไรกินขนาดนี้นะคะ
I know it's hard.
<laughs> กินแต่น้ำพริกก็แซ่บเวอร์แล้ว
In front of the other.
เข้าป่า
Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
อากาศมืดแล้วอ่ะ
To find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.
อิ่มแล้วจ้า
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ถ้าไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอที่ล้างมือหน่อยตุ๊ก ดูว่าจะไปไหนไว้ ว่าจะขับรถไปป่าไหนต่อค่ะว่าอยากได้บลูเบอรี่ด้วยก็อยาก
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day.